สวัสดีครับ สวัสดี FC SOMYONG CARCENTER ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ SUV นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับมือแรก 1,119,000 บาทนะครับนี่เราเอามาขายมือ 2 เพียงแค่ 599,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุด แพงที่สุดของ MG แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ ออปชั่นนะครับจัดให้หนักจัดให้เต็มมีทุกอย่างที่รถราคา 4-5 ล้านใส่มาให้นะครับผม คันนี้นะครับผมเป็น mghs เครื่อง 1,500 cc เทอร์โบนะครับลูกค้าเป็นตัวซันรูฟนะครับตัวนี้เป็นตัวแพงสุดแล้วนะครับลูกค้า เราเอามาจัดราคาพิเศษให้ลูกค้า SOMYONG CARCENTER กันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดเรื่องตัวรถนะครับว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับผมมากันเลยนะครับนี่มาด้านหน้าเลยนะครับคันนี้เป็นไฟหน้าระบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่ไฟตัดหมอกแบบใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ก็สว่างเต็มตาแน่นอนนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับผมออกแบบมาเป็นระบบแบบเหมือนแบบ3มิตินะครับดูดีๆนะครับผม มันเล่นแบบลายเหมือน3มิติเลยนะครับลูกค้าโฉมนี้นะครับผมเป็นโฉมปี 2019 นะครับแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2020 ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม สภาพนะครับคันนี้สีแดงแก้วนะครับสีสวยมากๆเลยครับสีเดิมโรงงาน ไม่เคยทำสีเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมมีล้อแม็กนี่ขอบ 18 นะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับใส่ยางเบอร์ 25550 R18 นะครับตัวนี้ยางใหม่ๆเลยนะครับลูกค้าติดตั้งให้ใหม่แล้วเรียบร้อยครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับตัวนี้ บอกเลยครับว่าความปลอดภัยโคตรสุดเลยนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมมีกล้อง 360 องศานะครับผมคันนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับทุกระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าดูเลยนะครับผมนี่คันนี้สวยครับใหญ่นะครับผมนี่เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของ MG นะครับผม เป็นรถไซส์ใหญ่ครับ SUV เครื่อง 1,500 เทอร์โบนะครับตัวนี้โคตรแรงครับผมบอกเลยว่าโคตรแรงมาดูด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเราก็สวยมากๆเลยนะครับลูกค้าดูเลยครับโคตรสวยนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะวิ่งนะครับผม ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับตัวนี้ก็ไฟท้าย LED สวยๆเลยนะครับแล้วก็โลโก้นี่รุ่นของมันนะครับ HS นะครับลูกค้าแล้วก็ระบบ iSmart นะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะครับในบนโลกออนไลน์นะครับลูกค้านี่สามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับ4จุดนะครับผมท่อไอเสียคู่ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับลูกค้า สวยๆเลยครับกล้องหน้ากล้องหลังกล้อง 360 องศามีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับในรถราคา 1 ล้านบาทแถมให้ครบทุกจุดเลยนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูความหรูหราภายในกันนะครับสำหรับรถคันนี้ไปกันเลยครับผม มาดูที่ภายในคันนี้กันนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าโคตรสวยนะครับลูกค้าโคตรสวยเลยนะครับนี่ สวยมากๆเลยครับ ภายในก็จะเป็นเบาะสีแดงนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นเบาะหนังโรงงานเลยนะครับผมนี่สีแดงนะครับ แล้วก็มีกำมะหยี่ตรงนี้ด้วยนะครับลูกค้าดูเลยครับออกแบบโคตรสวยนะครับนี่เบาะนะครับก็นั่งแบบกระชับสบายนะครับ ลูกค้าคันนี้นั่งแบบดูดีเลยนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนนะครับเป็นเครื่องเสียง มีให้ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานี่เป็นไงล่ะครับผม กล้องถอยกล้องหน้ามีให้ครบนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็อำนวยความสะดวกได้หมดทุกอย่างนะครับผม สามารถตั้งค่าเข้าสู่ระบบอะไรพวกนี้ นี่นะครับผม คือเราจะทำอะไรก็สามารถทำได้หมดนะครับในเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งไปแค่ 59,000 กิโลเมตรนะครับลูกค้าระบบเป็นระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นอนาล็อกนะครับผสมกันนะครับ ผมก็มีเข็มด้วยมีแบบตัวเลขด้วยครับตัวนี้ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีปุ่ม paddle shift นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผมนี่ อันนี้ก็คือปุ่มดีดตัวเองนะครับอ๋อไม่ใช่ครับผมเป็นเปลี่ยนโหมดนะครับผมเป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ตผมบอกเลยโคตรแรงนะครับ แล้วก็หลังติดเบาะแน่นอนนะครับลูกค้าภายในนะครับก็คอนโซลนี่คอนโซลแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ ก็ทำมาดีนะครับลูกค้าเป็นหนังนะครับ ตัวนี้เป็นหนังเย็บนะครับ ไม่ใช่สีนะครับผมเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับหุ้มมาจับดูก็นิ่มๆนะครับนี่ ทำมาดีครับผมวัสดุอะไรพวกนี้โอเคนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมไฮไลท์พิเศษเลยนะครับนี่ซันรูฟนะครับนี่มีระบบซันรูฟด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับนี่ เป็นไงครับ ลดราคา 599,000 บาทนะครับมือ 2 ของเรามือแรกผมบอกเลยว่าเป็นล้านนะครับคันนี้ออปชั่นนะครับมีให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับลูกค้า ผมบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่เป็นไงครับใช้งานได้ปกติทุกจุดเลยนะครับลูกค้า ยังใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้นี่ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้โอเคครับภายในก็อยู่ประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมดูก่อนมี book service หรือเปล่าคันนี้ยังอยู่ไหมนี่ book service ยังอยู่ครบนะครับลูกค้ามีบิลหวยด้วยครับเดี๋ยวผมเอาทิ้งให้ครับผมนี่ book service ยังอยู่ครบนะครับนี่คันนี้ สมุดคู่มือการใช้งานนะครับ ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็อ่านได้เลยนะครับ ใครที่ได้รถไปนะครับ แล้วก็สมุดรับประกันนี่สมุดรับประกันนะครับ ก็คันนี้วิ่งไป 59,000นะครับคันนี้ก็น่าจะเช็คศูนย์ตลอดนะครับลูกค้ามั่นใจหายห่วงได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ว่ามันมีอะไรภายใต้ฝากระโปรงคันนี้ครับผมไปครับผม มาดูใต้ฝากระโปรงเจ้า MG HS 1,500 cc Turbo นะครับคันนี้คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ 162 แรงม้านะครับ 250 นิวตันเมตรนะครับนี่แรงบิดโคตรเยอะเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นนะครับจัดให้หนักจัดให้เต็มนะครับ162 แรงม้าโคตรแรงนะครับลูกค้าโคตรแรงเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากได้รถ MG คันนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่ามีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับราคาพิเศษแบบนี้นะครับไม่มีใครขายมาก่อนแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าแน่นอนนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับผมสำหรับเจ้า MG HS 1.5 เทอร์โบเป็นตัวซันรูฟนะครับตัวแพงสุดนะครับเราเปิดราคาขายเพียงแค่ 599,000 บาทผ่อน 9,200 บาทตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.99 84 งวดดาว 0% ใครไม่เอาพลาดเลยนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับรถสีแดงใครถูกโฉลกกับสีแดงนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ให้รีบจัดเลยนะครับสำหรับคันนี้ใครช้าอดแน่นอนนะครับของดีนะครับผมคันนี้ของดีมาเร็วไปไวแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับผม SOMYONG CARCENTER ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมหรือว่าใครแนะนำลูกค้ามาซื้อคันนี้ได้นะครับผมให้ค่านำพา 5,000 บาทนะครับลูกค้านี่ รีบๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม